อ่ะนะคะวันนี้เราจะมาเรียนการสำรวจกราฟนะคะที่อยู่ในรูปของนะคะนักเรียนที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะจากคาบที่แล้วเราเรียนกราฟของอ่าคาบที่แล้วเนาะเราเรียนกราฟของ y เท่ากับ ax กำลังสอง นักเรียนค่ะเราจะรู้ว่ามันเป็นคว่ำเป็นหงายให้ดูจาก a ใช่ไหม แล้วคุณครูบอกว่าจุดวกกลับของเราตัวนี้จุดวกกลับของเราอยู่ที่จุดอะไรคะศูนย์ ศูนย์เนาะจุดวกกลับของเราอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์ วันนี้เราก็เลยจะเรียนในรูปของตัวนี้บ้างว่ามันเป็นยังไง อ่ะนักเรียนก่อนที่เราจะเรียนเรามาทบทวนก่อนสมมติถ้าคุณครูให้ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ อ่ะ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง อ่ะนักเรียนค่ะอันนี้จะเห็นว่าถ้า สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองเนี่ยจะเป็นพาราโบลาอะไรคะ จะเป็นพาราโบลาหงายใช่ไหมสองจะเป็นพาราโบลาหงายและมีจุดต่ำสุดอ่ะจุด ต่ำสุดอยู่ที่จุดอะไรลูก จุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ อันนี้คือลักษณะของพาราโบลาแต่วันนี้เราเรียนอยู่ในรูปนี้ค่ะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k นะ ตัวนี้นักเรียนมาดู เราจะดูเป็นความเป็นหงายให้ดูที่ a เหมือนเดิม ความหงายให้ดู a นะต่อไปแต่จุดวกกลับของเราให้ดูที่ k ลูกจำไว้ให้ ให้นะคะจุด x เนี่ยเป็นศูนย์เสมอแต่จุดนี้ให้เป็น k จุดนี้ให้เป็น k x ให้เป็นศูนย์เสมอและจุดตัวนี้นะคะให้ดูที่ k ก็คือค่าของ y นั่นเอง อ่ะเรามาดูสมการง่ายๆก่อนสมมติถ้าคุณครูยกตัวอย่างเป็น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกสอง นักเรียนค่ะมันเป็นพาราโบลาหรืออะไรลูกเป็นพาราโบลาหงาย ใช่ไหมเป็นพาราโบลาหงาย จุด ต่ำสุด นะมันหงายเนาะจุดต่ำสุดของเราอยู่ที่จุดอะไรคะ x เป็นอะไรลูก x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรลูกเป็นค่าของ k k คืออะไร k คือสองดังนั้นตัวนี้ก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นสองนะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นสองเนาะต่อไปสมมุติถ้าคุณครูยกตัวอย่างอีกเป็น y เท่ากับนะคะ y เท่ากับอะไรดี สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบสาม เห็นไหมตัวนี้ดูเป็นความเป็นหงายลูกเป็นหงายเหมือนเดิมอ่ะดูหงายเหมือนเดิมเพราะไม่ติดลบใช่ไหม จุด ต่ำสุด จุดต่ำสุดของเราอยู่ที่จุดอะไรคะ x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรลูก y เป็นอะไรคะ y เป็นลบสาม เนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เนาะ สมมุติอ่ะอันนี้คือค่าของพาราโบลา นักเรียนขาคุณครูก็เลยจะเห็นว่าค่าของเราเนี่ย ถ้าคุณครูวาดรูปแล้วกัน วาดสองตัวนี้นะ อ่ะ คุณครูมีพาราโบลามาปึ๊บ มี อันนี้แนวนอนคือแกนอะไรลูก แนวนอนคือแกนอะไรคะ แกน x แนวตั้งคือแกน y นะ อ่ะ วาดรูป ครูวาดรูปแล้วกัน ปึ๊บ อันนี้คุณครูเขียนพิกัดแล้วกัน อันนี้เป็นสองเป็นสี่ใช่ปะอันนี้เป็นลบสอง อันนี้เป็นลบสี่ อันนี้ข้างล่างเป็นอะไรลูก อ่ะ เป็นลบสอง อันนี้เป็นลบสี่ ตัวนี้ลูก ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็น เป็นสอง เป็นสี่นะ มาดูตัวแรก เขาบอกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ที่คุณครูทำ จุดเป็นพาราโบลาที่มีจุดต่ำสุดอยู่ที่จุดอะไรอ่ะ เป็นพาราโบลาที่มีจุดต่ำสุดอยู่ที่จุดอะไรคะ x เป็นสอง อ่ะ x เป็นศูนย์นะ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ของเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหม y เป็นอะไรลูก เป็นสอง อยู่ตรงนี้ อ่า พาราโบลาของเรา x เป็นสอง y เป็นศูนย์นะคะ พาราโบลาของเราก็จะอยู่ตรงนี้ลูก จุดวกกลับอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ อืม อ่า พาราโบลาของเราก็จุดวกกลับอยู่ตรงนี้ ต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวที่สอง ตัวนี้ที่คุณครูดอกจันไว้ x เป็นอะไรลูก x เป็น x เป็นอะไรคะ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ เห็นไหม y เป็นอะไร ลบสาม x เป็นศูนย์ เห็นไหม x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้นะ y เป็นลบสาม ก็คืออยู่ตรงนี้ มันเป็นความเป็นหงายคะ เป็นหงาย อ่า จุดวกกลับของเราอยู่ตรงนี้ลูก อ่ะ จุดวกกลับของเราอยู่ตรงนี้ แต่ถ้านักเรียนบอกว่าคุณครูขาแล้วสมมติถ้า y เท่ากับ อ่า เท่ากับอะไรดี ลบสอง x ยกกำลังสองบวกสามล่ะ อ่า มันเป็นอะไรคะคุณครู อ่า นักเรียนก็มาดู มันเป็นความเป็นหงายลูก อ่า มันเป็นความเป็นหงาย อ่ะ มันเป็นความ ถูกต้องไหม มีจุดอะไร จุดสูงสุด จุดสูงสุดของเราอยู่ที่จุดอะไรคะ คุณครูบอกว่าจุดสูงสุดให้ x เป็นอะไรลูก x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรลูก เป็นสาม อ่ะเราก็มาละวาดพาราโบลานะคะลองวาดพาราโบลาปึ๊บเอาใช้ตัวเดียวกันได้ไหม น่าจะใช้ตัวเดียวกันได้อะถ้างั้นขอใช้ตัวเดียวกันแล้วกัน x เป็นศูนย์ y เป็นสามนักเรียนคะ x เป็นศูนย์ y เป็นสามอยู่ตรงไหนคะ x เป็นศูนย์ปุ๊บ y เป็นสามอยู่ตรงนี้ เราก็จะได้พาราโบลาตัวนี้อ่า เป็นพาราโบลาคว่ำ นะคะเป็นพาราโบลาคว่ำตามรูปนะ เราก็จะได้เขาก็เลยบอกว่ามันมีข้อสรุปอยู่ว่าข้อสรุปของเรานะข้อสรุปที่เป็นพาราโบลาแบบนี้นะคุณครูจะอ่านให้ฟัง เขาบอกว่าถ้า a นะถ้า a ก็คือค่าหน้า x ถ้า a มีค่าเป็นบวกพาราโบลาของเราจะเป็นพาราโบลาหงาย ถ้า a ของเรามีค่าติดลบจะเป็นพาราโบลาคว่ำ แล้ว ค่าของเรานะคะ ถ้า k จำไว้นะถ้า k มากกว่าศูนย์นะคะถ้า k มากกว่าศูนย์จะมีจุดอะไรลูก จะมีจุดอะไรสูงสุด อ่าจะไปเขาบอกว่าถ้า k มากกว่าศูนย์นะคะจะอยู่อะไรคะเหนือแกน x แต่ถ้า k ของเราเนี่ยค่า k ของเราเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์จะอยู่ใต้แกน x นะถ้า ถ้า k มากกว่าศูนย์อยู่เหนือแต่ถ้า k น้อยกว่าอยู่ใต้นะ k ก็คือค่าอะไรค่าตัวนี้นะก็คือค่า k เนาะ ต่อไปเขาบอกอะไรอีกว่า มันจะเลื่อนขนานตามแกน แกน y ขึ้นไปหรือเลื่อนขนานตามแกน y ลงมาให้อยู่กับดูดูค่า k เหมือนกันค่า k เป็นอ่ะค่า k มากมากกว่าศูนย์เนี่ย จะอยู่ข้างบนถ้าค่า k น้อยกว่าศูนย์จะอยู่ข้างล่างนะลองดูลองดูอ่ะคุณครูวาดยกตัวอย่างอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บอ่ะยกตัวอย่าง อ่ะยกตัวอย่างหลายๆตัวอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรดี เป็น สองเป็นสี่อันนี้เป็นสองเป็น สี่ติดลบด้วยนะคะอันนี้เป็น x อันนี้เป็นสองเป็นสี่อันนี้เป็นอะไรคะ สองเป็นสี่อ่ะติดลบด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูสมมุติถ้าสมการข้อที่หนึ่ง อ่ะสมการข้อที่หนึ่งของคุณครูเป็นอะไรดี อ่าขอเป็นสมการ อ่ะสมการข้อที่หนึ่งของคุณครูเป็นสมการ ขอเป็นสมการไหนดีเนาะเอาสมการง่ายๆแล้วกัน เป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบห้านักเรียนค่ะเป็นคว่ำเป็นหงายดูตัวนี้เป็นคว่ำเป็นหงาย เป็นหงาย มีจุดต่ำสุดอยู่ที่จุดอะไรลูก x เป็นอะไร x เป็นศูนย์ y เป็นลบห้าวาดกราฟค่ะ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ y เป็นลบห้า ลบห้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมดังนั้นตัวนี้ค่ะเป็นคว่ำเป็นหงายเมื่อกี้เราได้หงายเราก็วาดหงายขึ้นไป หงายอืม ต่อไป ถ้าเป็นสมการแบบนี้ล่ะ y อ่ะข้อสองเนาะเป็น y เท่ากับลบ x ยกกำลังสองบวกสอง เป็นคว่ำเป็นหงายเป็นคว่ำ อ่ะจุดวกกลับของเราอยู่ที่จุดอะไรลูก x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรลูกสองนะเป็นคว่ำเนี่ยมาดู x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรคะเป็นสองอยู่ตรงนี้หนู เราก็เป็นคว่ำแล้วก็คว่ำลงมาลูกคว่ำลงมา อ่า อันนี้ก็คือคุณครูสรุปให้ดูว่าการหาค่าของกราฟที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก บวกอะไรคะบวก k เมื่อค่า a ของเรามันเป็นยังไงลูกค่า a ของเรามันเป็นยังไงคะค่า a ของเราเมื่อเนาะเมื่อค่า a ของเราเป็นยังไงลูกไม่เท่ากับศูนย์นะไม่เท่ากับศูนย์ก็คืออยู่ในรูปนี้ นะคะจากนักเรียนที่ดูคลิปแล้วหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะอันนี้ไว้ศึกษา กราฟของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k ค่ะสวัสดีค่ะ